โอเคไหม
จะดูดูเนื้อตัวเองไหม
ไม่เอาไม่อยากไม่อยากดูอ่ะ
ถ่ายเก็บไว้ก่อนเผื่อใครอยากรู้ว่าตัดตรงไหนไป
นี่เห็นไหมจะมีปัญหาตรงเนี้ย
หางตาตกคิ้วตกนะคะ
อื
มีร่องใต้ตา
ม
ร่องแก้มลึก ตอนนี้ตื้นขึ้นเยอะ เดินไหวเนาะ
เหมือนดื่มไวน์เยอะหน่อย
ดูหน่อยดูคนสวยหน่อยโอ้โหโอ้โหทำเสร็จแล้วโอ้ยทำไมเด็กเนี่ยสวย
ขอบคุณค่ะ
สวยมากเลย
ขอบคุณค่ะ ข้างล่างอาจารย์บอกว่าไม่ไม่ขึ้นก็ขึ้นเยอะอยู่นะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยกระเป๋าตรงนี้มันจะเป็นก้อนอยู่
อีก้อนนี้มันลงมาเร็วไปนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยเป็นเหตุผลว่าตัว Ulthera ทำไมมันถึงยกขึ้นได้ไม่ค่อยดีละ
เอออันนี้วันแรกแต่ตาเขาจะลงนิดนึง
พี่หน้าพี่เด็กมากเลยนะ
จริงเหรอขอบคุณมากเลย
พี่เชื่อไหม
เดินไหวเนาะ สวยจังเลย
โอ้โหสวยเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหมือนดื่มไวน์เยอะหน่อย
ใส่คู่นี้มาทำเลยเหรอพี่
เป็นมัน
ชิลมากเลยครับแต่ไงเห็นแม่เห็นแม่แล้วเป็นไง
นี่ทำไมทำไมแม่หน้าเด็กเนี่ย
เป็นไงคะเจ็บไหม
ไม่เจ็บเลย
ถือโอกาสแตะอังแม่เลยนะ แม่สวยมาก
ขอบคุณค่ะ
เขาเขาหวีหน่อยเร็วนะ
อืม
ทำเสร็จแล้วก็หวีเลยเนาะเพิ่งทำเสร็จลงมาเดี๋ยวนี้เองเออ
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ใช่ทำเสร็จลงมา
เคสนี้เป็นคนไข้ผู้หญิงอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีนะครับ มีปัญหาเรื่องตัวร่องแก้มที่ว่าเริ่มดูลึกแล้วก็ชัดเจนขึ้นแล้วหน้าเริ่มดูหย่อนคล้อยนะฮะ อย่างตัวตรงนี้มันเป็นเนื้อที่มันห้อยลงมานะครับ
อืมค่ะ
ตรงนี้ลง
อืม
แล้วตรงนี้ที่มันเป็นร่องเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นจากเนื้อตรงนี้มันกดลงมา
อืม
บวกกับไอ้กระดูกตรงนี้มันยุบตัวเข้าไปฮะ
อืมอืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นดึงขึ้นไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวยังไงมันดูกระชับขึ้นแหละ
ค่ะ
เราก็เลยแนะนำว่าให้ทำตัวเฟสล็อคช่วงบนเนี่ยเพื่อช่วยยกกระชับใบหน้าส่วนกลางตรงนี้ให้ยกกระชับมากขึ้นให้ตัวแก้มกลับอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ ตัวร่องแก้มดูตื้นขึ้นนะฮะ
ถ้าแบบดึงแบบจัดเต็มไปเลย
เอาผมดึงเต็มอยู่แล้วครับไม่ต้องกลัวเพียงแต่ว่าถ้าพี่ถ้าพี่ยังกินข้าว
เต็มเลยนะคะ ยังไม่ปลื้ม
ถ้าพี่ยังกินข้าวอยู่ ถ้าพี่ยังคุยปากที่ขยับเนี่ยมันจะดึงโครงสร้างของกล้ามเนื้อเนี่ย
อ
ให้มันื
ม
ลงมา เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมบอกเลยว่าผมดึงไปร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันได้ improve ขึ้นจริงๆเนี่ยประมาณห้าสิบ
อืม
หกสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยช่วงประมาณนี้เราคาดหวังอยู่ประมาณห้าสิบก็คือ
ค่ะ
มันดูกระชับขึ้นดูสดใสขึ้น
ค่ะ อืม
ร่องตื้นขึ้น เพราะว่ากล้ามเนื้อเขา
คุณหมอขาแผลจะอยู่ตรงไหนบ้างแผลจะอยู่
เราจะอยู่แนวไรผมครับ
อ๋อ
ตัวแนวไรผมตรงนี้เราก็จะซ่อนเอาไว้นะครับจะบอกว่าไม่มีแผลเป็นเลยก็ไม่กล้าพูดเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกนี่เราทำผ่าตัดใช่ครับ
อ๋อ ค่ะ อืมอยู่ที่ผิวคนเนาะอืม
แต่ว่าแผลเนี่ยมันจะเห็นไม่ชัดเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะเป็นรอยต่อของตัวผิวหนังกับแนวเส้นผม
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแผลอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันจะสังเกตได้ค่อนข้างยาก
ประมาณกี่เซนคะเนี่ยถ้าลงมาจากนี่เลยเนาะ
ก็จริงๆโดยปกติถ้าถ้าทำก็คงสุดเนี่ยฮะจอตรงนี้เลยครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อืม ช่วงประมาณนี้ก็น่าจะมาสักห้าเซน
ค่ะ เอาเด็กสุดเลยนะคุณหมอเด็กสุดเท่าที่จะเด็กได้
ผมผมผมดึงตึงตรงนี้อยู่แล้วไม่ต้องกลัว
<laughs> อืม
ทีนี้แล้วปัญหาหนึ่งของพี่ก็คือขากรรไกรพี่เล็ก
ขากรรไกรเล็กคืออะไร
ตัวขากรรไกรเล็ก ขากรรไกรล่างอันนี้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันหย่อนเร็ว
อ่าอ่าอ่าค่ะแล้ว อืม
อีก้อนนี้มันลงมาเร็วไปนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยเป็นเหตุผลว่าตัว Ulthera ทำไมมันถึงยกขึ้นได้ไม่ค่อยดีละเพราะว่าเพราะว่าโครงนี้มันเริ่มตกลงมาครับอืม
อืม เออใช่ อืม
เดี๋ยวผมจัดให้ว่า
เอาสวยสุดเลยนะเราคนบ้านเดียวกันนะคะ
โครงเราสวยอยู่แล้วสบายมาก
<laughs>
สวัสดีครับ ผมหมอคงศักดิ์หมอวิสัญญีนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเปิดน้ำเกลือให้พี่นะครับ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวให้ยาสลบผ่านทางน้ำเกลือนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ข้อดีของยาก็คือตัวนี้จะออกฤทธิ์เร็ว แล้วก็หมดฤทธิ์เร็วนะครับ
อือฮึค่ะ
หลังจากปิดยาเนี่ยประมาณสักสิบนาทีพี่ก็จะตื่นค่อนข้างเคลียร์แล้วนะครับ
โอ้โห
ไม่
หน้าตึงเปี้ยเลย
มันยังตึงอยู่ไม่เป็นไร แต่ข้างล่างอาจารย์บอกว่าไม่ไม่ขึ้นก็ขึ้นเยอะอยู่นะคะ ก็ขึ้นนะเพราะว่าปกติเนี่ยกระเปาะตรงนี้มันจะเป็นก้อนอยู่ ส่วนนี้ค่ะจากรูปเก่าแต่ว่าพอหลังจากที่ดึงแล้วเนี่ยเขาจะขึ้นเขาจะขึ้นขึ้นไปเนี่ย แต่ร่องแก้มก็หายไปเยอะมากก็มีแค่ตรงนี้นิดเดียว
จางลง
อืม
เป็นไงครับมันความรู้สึกหลังทำชิวๆไหมครับ
ก็ไม่รู้สึกอะไรก็แค่ตึงแต่ว่าก็ไม่ได้ตึงมากก็ไม่คิดว่าตึงแค่นี้มันน่าจะตึงมากกว่านี้แต่ก็โอเค
อ๋อ
อืม
แล้วตอนทำมันเจ็บไหม
ไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะสบายๆแป๊บเดียว
เหมือน
ค่ะ
นี่เห็นไหมจะมีปัญหาตรงเนี้ย
หางตาตกคิ้วตกนะคะ
อื
มีร่องใต้ตาร่องแก้มลึก
ม
ตอนนี้ตื้นขึ้นเยอะเลย
ตอนนี้คิ้วเปลี่ยนนะคะคิ้วยกขึ้น
ใช่
คิ้วก็ยกขึ้นค่ะ อันนี้วันแรกแต่ตาเขาจะลงนิดนึง
เดี๋ยวนอน
โอเคไหมน้อง
โอ้สวยขึ้นเยอะเลย
ต้องถามว่า
ผมไม่ตกใจเลยนะ
<laughs> จริงเหรอ
สวยขึ้นเยอะเลย
สักพักหนึ่งน่าจะเด็กกว่านี้มาก
พี่หน้าพี่เด็กมากเลยนะ
จริงเหรอขอบคุณมากเลย
พี่เชื่อไหม
โอ้พี่มีเด็กอะมาจีบนะคือเชื่อไหมปาดรถปาดหน้าพี่อะกลางเลียบทางด่วน
ขาดทำไม
อายุอ่อนกว่าพี่ตั้งสิบสองปีอะ
อืม
งงมาก
โหแล้วตอนนี้จะกินเด็กไหมเนี่ย
<laughs> ไม่ พอเขารู้อายุเขาก็ตกใจไหม
อืม
ตรงนี้มันหายไปเนาะน้องมันมีกระป๋องตรงเนี้ยมันหายไหม
อ่าเห็นอยู่นะ ไหนหันมามองกล้องหน่อยตรงไหนนะพี่มี
อืมอืมตรงเนี้ยค่ะ
หายเลยอะ
มันจะเป็นก้อนอยู่ที่คุณหมอบอกว่ามาเร็วเกินไปไงฮะตะกี้ที่เราคุยกัน
อืม
แต่สุดท้ายคุณหมอก็ดึงได้นะ สงสัยเขาดึงละเขาเขาเขาช่วยช่วยกรีดยาวลงมาเดิมมากกว่าเดิมป่ะ
อืม
อ่าเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากัน เดินไหวเนาะ สวยจังเลย
โอ้โหสวยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวช้าๆพี่เดี๋ยวช้า
สบายค่ะ
ๆเป็นไงครับ
ปกติเหมือนเดิม
เดินได้ปกติโอ้โห ระวังระวังพี่ก็
ตื่นมาก็ปกติเหมือน <laughs> เหมือนดื่มไวน์เยอะหน่อย
เมาไหม
<laughs> ไม่เมา เหมือนดื่มไวน์เยอะหนักไปหน่อยดื่มไวน์สามขวด
อ่ะเสื้อผ้าอยู่ห้องนี้พี่
โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ค่ะทำเสร็จก็ไม่เจ็บเลยนะคะ ตื่นมาก็โอเคเลยค่ะ สบายๆค่ะ
โอ้ก็
ยังหัวยุ่งอยู่นิดหน่อย
เดี๋ยวลืมเปลี่ยนรองเท้านะพี่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะเปลี่ยนรองเท้า
ค่ะ
ใส่คู่นี้มาทำเลยเหรอพี่
เป็นมนุษย์
ชิลมากเลยครับ
อ่ะไม่ใช่ เป็นมนุษย์ประหลาด เป็นคนแต่งตัวแบบ ถ้าหนูเจอพี่วันหลังก็จะแบบ
พรุ่งนี้เลยแต่งตัวเปรี้ยวๆเปรี้ยวเยี่ยวราดมาเลยพี่พรุ่งนี้
<laughs>
สวยมาก
เออโอเค เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ขึ้นรถละ นั่ง
อ่าสบายสบาย
สบายๆ
มีค่ะ
จานเสร็จแล้วคนสวย
ดูหน่อยดูหน่อยดูคนสวยหน่อยโอ้โหโอ้โหทำเสร็จ
มา
รีวิวเลยดีไหมโอ้ยทำไมเด็กเนี่ย
มันยังตึงอยู่เลยคุณหมอจะดูชัด
ค่ะ
คุณหมอเห็นบ่อยใช่ไหม
สวยสวย
ขอบคุณค่ะ
สวยมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ลงลิฟต์เลยนะ
จ้ะ
ควรต้องทำ
โอ้ย
ทีแรกอ่ะคุณหมอเขาบอกว่าตรงนี้ไม่ขึ้นแต่ว่าแต่ก็ดีดีขึ้นนะคะปกติมันมีกระเปาะนิดนึง
ตอนนี้คืน คืน คืนอืม
ต้องทำตรงไหนอีกบ้างคะ
โอ้อยากอยากโง่เฮงดีได้ข่าวว่าดูตัวเลขดูอะไรใช่ไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยวดูโง่เฮงให้เพราะว่ามีโง่เฮงจุดมันดีหมดแล้วเหลือตรงเนี้ย
ต้องแก้เหรอ
มัน มันแหลมไม่ดีโง่เฮง
อาจารย์เชิญเลยครับอาจารย์
ไม่แต่อันนี้ใช้
อันนี้รู้รู้อยู่แล้ว
ใช่ใช้กรอเทคเลยอาจารย์
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้มันมีเยื่อ มีไขมัน กอเทคก็ใช้อยู่
ต้องเติม เติมเข้าไปใช่ไหม
ใช่ให้มันอิ่ม
มันจะอยู่นานไหมคะ
อยู่ตลอดชาติเลย
ไขมัน จริงเหรอคะ
เอาเดี๋ยวจะให้ดู ว่า
ค่ะ
ว่าเป็นเอ๊ะทำไมทำไมแม่หน้าเด็กเนี่ย
เป็นไงเห็นแม่เห็นแม่แล้วเป็นไง
เป็นไงคะเจ็บไหม
ไม่เจ็บเลยไม่รู้สึกหลับ
<laughs>
ตึงไหมตึงไหม
นิดนึงค่ะ
นะ
ขอแม่เป็นพรีเซนเตอร์ที่นี่ได้ไหม ได้ป่ะหมอจะได้
<laughs> ขอเลยค่ะ
เออจะได้คุยเรื่องตัว้เลขเรื่องโงเ่เฮงเรื่องอะไรเนาะ
ได ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตายขอแตะเลยเลย อื้อหือ
ยังเด้งอยู่ค่ะ
เด้งเลย แม่เขารักสวยรักงามอ่ะ
<laughs> ค่ะใช่มีความสุข
เนาะ แต่เนี่ยคนนี้เขาเขาสวยมากสวยเลย
ตุ๊กตาเลยนะทำออกมาสวยเลยอ่ะคุ้มมาก
อืม สวยเลย ถือโอกาสแตะอังแม่เลยนะ แม่สวยมากนะเขาเขาหวีหน่อยเร็วนะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ อืม ค่ะ
ทำเสร็จแล้วก็หวีเลยเนาะเพิ่งทำเสร็จลงมาเดี๋ยวนี้เองเออ
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ใช่ทำเสร็จลงมา
อืม
สดสดร้อนร้อนๆ <laughs> เหมือนเหมือนอาหารเพิ่งผัดเสร็จเลยนะ
อืมสดสดเย็นเย็น เหรอ
อืมแซ่บแซ่บ
นี่ใครจะไปเชื่อนะอายุสามสิบห้าเองเนาะ
<laughs> เออใช่
เออ อ้าวงั้นเดี๋ยวเราคุยกันเลยนะ
<laughs> ค่ะยินดีค่ะ
อ่าทีนี้ไม่ต้องกรีดไม่ต้องไปกรีดยาวเจาะสั้นอันนี้ก็เป็นภาพก่อนทำอันนี้เป็นภาพหลังทำนะ
อืม
อ่าลงมาเนี่ยนี่เพิ่งเสร็จมาได้ประมาณชั่วโมงนึงก็นั่งคอยแม่
ใช่
ค่ะ
แม่ก็ขึ้นไปล็อกหน้าน่าเห็นไหม
อืม
ก็ลงมาเพิ่งเสร็จเนี่ยเพิ่งเสร็จได้สักสิบห้านาทีก็ลงมาเลย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้โชว์ได้ไหม
ก็อยากได้ค่ะก็อยากให้ทุกคนเห็นสิ่งสวยงามค่ะ
อ่ะ ตอนนี้อายุห้าสิบห้าสิบเมื่อสองชั่วโมงที่แล้ว
อ่า อ่า ใช่
แล้วตอนนี้ห้าสิบณชั่วโมงนี้ตอนนี้แม่เป็นดาราเหรอ
คลิปให้ให้ให้อาจารย์เลยไม่ได้เป็นดาราค่ะก็เชิญออกไปเพื่อว่าบอกทุกๆคนใครมีปัญหาก็โทรมาปรึกษาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามให้ความรู้
อ๋อปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับ
ตัวเลข
อ่าตัวเลขที่
ตัวเลขเลขศาสตร์
ใช่ค่ะ
เลขศาสตร์สามารถทำให้ชีวิตสบายๆมีความสุขมากขึ้นก็เหมือนอาจารย์ที่เอ่อ
อ๋อครับครับ
สามารถมีความสุขเราอยากสวยแล้วก็จะมีมีเงินมาทำให้สวยได้แบบง่ายๆไม่ต้องนั่งทุกข์อะไรอย่างเงี้ยค่ะคนสวยก็สบายใจค่ะ
อืม คือเราทำแล้วทำมีความสุขแล้วก็เราก็ไปทำธุรกิจของเรา
ค่ะ อืม ใช
แล้วก็ปรั่บโหงวเฮ้งให้ดี
ใช่แบบมั่นใจ
ค้าขายก็
อืม
รู้สึกจะสะดวกดีขึ้น
ค่ะใช่
เนาะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าแม่เป็นพิธีกรเองแล้วหน้าสวยเป็นเด็กแล้วนะ
สบายๆง่ายๆค่ะ
แต่นี่เดี๋ยวมาดูเลขศาสตร์ให้ผมหน่อยเออ
อ่ายินดีค่ะ
เอาถามเป็น
ค่ะยินดี
เออเป็นเป็นเป็นความรู้หน่อยเออ เลขอันเนี้ยจะดูจากโทรศัพท์ใช่ไหม
ดูจากเลขเบอร์โทรศัพท์ค่ะเจ็ดตัว้หลังไม่นับสามตัวหน้านะคะ
โอ แล้วเวลาคนเขาเอ่อขอให้ดูหน่อยแล้วว่าเป็นยังไงไงเนี่ยนะมันมีมีค่า
มีค่ะ
ค่าค่าคิดค่าอะไรหรือเปล่า
มีก็ใครใครใครโทรมาก็
คิดคิดยังไง
ดูแบบมีค่าครูนะคะก็จองคิวกันเข้ามาที่แอดมินค่ะ
อ๋อ เท่าไหร่ สิบหกบาทค่าครูนะ
เอาไม่ใช่ค่าครูแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเวลา
โอ้ดีครับดี
เวลาโอนเข้ามาแต่ว่าอาจารย์ก็จะจัดเบอร์โทรให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ตรงกับตัวตนบางคนอยากได้ความรักเยอะๆบางคนอยากได้เงินเยอะๆอยากได้มีผู้ใหญ่สนับสนุนมีเอ่อข้าราชการบางท่านก็อยากได้ตำแหน่งที่สูงขึ้นมีผู้ใหญ่
อื ม อ๋อ อืม อืม อ๋อ
สนับสนุนอยู่เบื้องหลังก็
เราตั้งเลขให้เลย
ใช่ค่ะจะดูให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แล้วจะไปหาเลขมาได้ยังไง
มีอยู่ค่ะ
หา
จัดไว้ให้ค่ะใช่ค่ะ
เหรอ นี่ขอโทษทีนะผมผมบังเอิญมา
ค่ะ
เอ่อไม่ไม่ทราบเลยว่าพี่เขาทำอะไรไม่ทราบว่าพี่เขาเป็นเอ่อพิธีกรช่องห้าไม่ทราบว่าพี่เขาเอ่อมีเอ่อความสามารถในการดูเลขศาสตร์
อืม ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ก็เลยเอ่ออยากจะบอกว่าอันนี้ถือว่าเป็นโชคดีนะครับที่ได้มาเจอกันแล้วก็
ค่ะค่ะ ค่ะ
ถ่ายทอดเรื่องราว
ค่ะ
ที่จะช่วยให้คนเนี่ยมีความสุขความ
ค่ะ ใช่
สมหวัง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เนาะแต่นี่ใน ส่วนที่แปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเมื่อกี้สมัยโบราณเนี่ยสมัยโบราณก็หมายถึงห้าสิบปีที่แล้วเขา
ค่ะ
เขาก็เรียกค่ายกครู
ใช่ค่าครูค่ะเขาเรียกว่าค่าครูค่ะค่าครู
เออค่าครูเขาเรียกยกครูค่าครู เราก็ส่วนนี้เราก็ส่วนหนึ่งก็เอาไป ไปทำบุญส่วนหนึ่ง
ส่วนใหญ่จะทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์นะคะ
เออ เห็นไหมผมนี่ผมพูดแทนเลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น
คือเงินพวกนี้ต้องเงินไปเอาไปทำบุญส่วนหนึ่งก็เอามา สอนอ่าส่วนหนึ่งก็เอามาบริการ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เหลือเศษเล็กน้อยก็เอาไว้กินไว้ใช้ตามสภาพสมควรนะแต่สิ่งที่เราจะได้เงินจริงๆมันไม่ใช่จากการดูนี่เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เรามีเบอร์
มีเบอร์ค่ะก็จะมี
ที่จะจัดให้
ใช่ค่ะ จะเป็นเลขที่
อันนี้แหละอันนี้อันนี้แหละคือเราจะต้องซื้อมาแพงบางเบอร์เราซื้อมาห้าแสน
ใช่ค่ะ อ่าใช่
เราขายแสนห้าเอ้ยขาย
เราขาย เราขาย
<laughs> ขายล้านเดียว
ล้านล้านล้านกว่าค่ะ
ล้านกว่าเออเพราะกว่าจะได้เบอร์นั้นมาเราต้องลงทุนซื้อ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นเลขเป็นเป็นเลขมงคลที่เป็นของแท้นะคะเลขมง้คลที่อยู่ตามท้องตลาดเป็นเลขมงคลไม่ใช่ของแท้นะคะ
โอ อ๋อเหรอ
ของแท้ต้องดีทั้งเบอร์นะคะ
ต้องไม่มีเลขคู่
อ๋อ
ของอาจารย์
เสียเลยค่ะ
ของอาจารย์ก็จะจัดเป็นเฉพาะ
ดีทั้งเบอร์คือทุกทุกทุกตัวเลย
ใช่ ทุกตัวค่ะ
ใช่ค่ะ ดีคือจะจัดเฉพาะบุคคลนะคะ
อืม
จะไม่จะไม่ใช่ว่าให้คุณมาเลือกเอง
อ๋อ
คุณไม่มีสิทธิ์เลือกเอง เหมือนคุณเหมาะกับสีฟ้าสีม่วงอย่างเงี้ยค่ะเอ่อคุณเหมาะกับสีม่วง แต่คุณเป็นคนชอบสีแดง แต่อาจารย์จะมองออกว่าคุณเหมาะกับสีม่วงแล้วสวย แล้วก็สว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม <laughs> ไหนๆขอดูรูปก่อนดูรูปก่อนทำหน่อย
ดูรูปอีกทีค่ะ
ค่ะ ดูรูปนะคะ
อืม
ตอนนี้อาจารย์ก็จะมาทำเพื่อทุกคนนะคะ สร้างทำให้ทุกคนสบายตาค่ะ ได้เห็นอาจารย์แล้วก็จะได้รู้ว่า
อาจารย์สวยขึ้น
อาจารย์
อ่ะค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน
ก็มีความสุข มีความสุข มีความสุขค่ะ มีความสุขที่ได้มาทำค่ะ
เดี๋ยวขอมือถือด้วย
ทีนี้ทีนี้ถ้าถ้าผม
แป๊บนึงนะ มองมองกล้องนี้กันแป๊บนึงหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
อ่ะดูนี่เอออันนี้นะแต่นี้ถ้าผมอยากจะติดต่อส่วนตัวแล้วผมไปดูรายการไม่ทันเนี่ยบอกทางนี้หน่อยเราจะได้เอ่อ
ค่ะ
ทำ พี อาร์ ด้วยกันไปเลย
ได้ค่ะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง แปด เจ็ด แปด เจ็ด แปด นะคะ
ขออีกทีครับ
ค่ะ ติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง แปด เจ็ด แปด เจ็ด แปด หรือในเพจ Facebook นะคะ ทางลัดเศรษฐียุค ห้าจี ค่ะ
ติ๊กตอกติ๊กตอก
ใน TikTok ก็เป็นกันธนา สองสี่สอง นะคะ สามารถตามมาได้เลยค่ะ
หรือว่าจะ search ว่าทางลัดเศรษฐียุค ห้าจี ก็ขึ้นเหมือนกันค่ะ
อ่า ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่นึกว่าแม่พูดเก่งนะเนี่ยลูก
โอ้โห ฉะฉาน
อ่า
ลูกกลับเก่งกว่าเลย
คุยกับลูกหน่อยคุยกับลูกหน่อย
เอาคุยกับลูกมั่งทีนี้
อืมอ่า
ทีนี้คุณลูกทำอะไรครับตอนเนี้ย
ก็เป็นเซลล์ขายรถค่ะขายรถมาด้าแล้วก็ช่วยคุณแม่ด้วยเป็นแอดมินคอยตอบให้
อ๋อเป็นแอดมินเขา
ใช่ค่ะก็คอยจัดคิวเวลา
สองแม่ลูกช่วยกันทำมาหากิน
ใช่ค่ะ
คนนี้
โอ้
ก็คือเป็นคนจัดคิวให้แล้วก็ลูกค้าโอนเงินมาเงี้ยก็จัดคิวแม่ก็จะเป็นคนคุยให้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะคอย
ก็จะเป็นคอยจัดคิวใช่
อืม
ส่งเบอร์ส่งอะไรให้ลูกค้าก็คือเหมือนเป็นลูกมือช่วยแม่เลย
โอ้ วางแผนการตลาดให้ด้วย
ใช่ค่ะก็ทำเพจ
อืม
Facebook ทำอะไรอย่างนี้ให้
ค่ะ
โอเคโอเค
ค่ะ
แล้วขายรถมาสด้าช่วงนี้ได้ข่าวว่าคนไทยตอนเนี้ยโควิดเนี่ยมีแต่คนจนเดือดร้อน
ใช่ค่ะก็
คนรวยไม่เดือดร้อนมันก็ยอดขาย
ก็มี drop บ้างค่ะช่วงนี้ก็ยอดขาย drop
drop แต่ว่ามันก็ยังมีคนซื้อ
drop นิดนึงค่ะแต่ก็ยังพอใช่ค่ะ
คนยังออกรถป้ายแดงกันอยู่
ใช่ก็ยังมีค่ะ
ออกกันเยอะไหม
ก็ประมาณเดือนนึงก็สองสามคันนี้ก็ยังมีค่ะแต่ก็คือแบบช่วงนี้ค่ะใช่ใช่ช่วงนี้
หมายถึงของหนู ทั้งบริษัทนี่
ทางบริษัทก็ยอดก็ตกอยู่ค่ะปกติก็คือร้อยอัพตอนนี้ก็ประมาณครึ่งครึ่งหนึ่งเลย
โอ้แสดงว่าคนไทยเนี่ยเอ่อยังมีเงินซื้อรถใหม่อยู่
ยังมีค่ะก็คือคนคนที่เขาซื้อรถใหม่เขาก็ยังมีกำลังที่จะซื้อหรือว่ามีแผนเขาก็ยังซื้ออยู่ปกติ
แสดงว่าประเทศไทยยังไม่จนเนาะ
ยังค่ะยังไม่ถึงขนาดนั้น
เออเอางั้นก็ถือว่า
แต่ว่าขอโทษนะคะคนนี้เมื่อก่อนนี้ใช้เบอร์ไม่ดี
คนคนมีก็ยังมี ใช่ค่ะ
แต่หลังจากที่เปลี่ยนเบอร์แล้วทุกอย่างในชีวิตของเขาง่ายมากขึ้น
อืม อ๋อครับ
สามารถทำยอดขายรายรับค่อนข้างเยอะค่ะในช่วงเศรษฐกิจดีนะคะ
โอ
ก็คื
้
ค่ะ
อคนอื่นเขาขายไม่ได้แต่ว่ามินก็ยังขายได้
อยู่หนูขายได้อยู่คนเดียว
ใช่ใช่
อ่า ใช่ใช่ใช่
อืม อุ้ยแม่สวยอ่ะเนาะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
โอ้เขาต้องเปิดผมต้องเปิดหน้าขอดูเต็มเต็มตาหน่อย
ค่ะ
ดูแล้วชื่นใจ
<laughs> อ๋อขอบคุณค่ะ
<laughs>
ครับขอบคุณโอ้แม่สุดยอดเลยมาเป็นพรีเซนเตอร์ที่นี่ดีกว่านะ
<laughs> ได้ค่ะยินดีค่ะยิน
นะ